การแก้ไขรัฐธรรมนูญเริ่มขึ้นอีกครั้งในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาสมัยสามัญนี้ หลังสมัยประชุมที่แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ปิดฉากลงด้วยการที่รัฐสภาไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอเข้ามาถึง เจ็ด ฉบับ โดยในส่วนของพรรคพลังประชารัฐได้เน้นไปที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ส่งผลให้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา และพรรคภูมิใจไทย ต้องพลาดหวังในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบแรก ทำให้ทั้งสามพรรคการเมืองร่วมเป็นพันธมิตรเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้ง โดยยื่นร่างแก้ไขใหม่ เช่นเดียวกับ หก พรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสมัยประชุมนี้ นับว่ามีมากสุดถึง สิบสาม ฉบับ สำหรับประเด็นของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐ โดยนายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรค คือเสนอแก้ไขรายมาตราแทนการแก้ไขทั้งฉบับ เสนอแก้ไข สิบสาม มาตรา ห้า ประเด็น เช่น เพิ่มสิทธิในกระบวนการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนให้แก่ประชาชน แก้ไขระบบการเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ และเปลี่ยนอำนาจวุฒิสภาให้เป็นอำนาจรัฐสภา ขณะที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยพรรคร่วมรัฐบาล สาม พรรคจำนวน แปด ร่าง โดยมีประเด็นแก้ไข หก ประเด็น เช่นเปลี่ยนระบบบัตรเลือกตั้งเป็น สอง ใบ เลือกนายกรัฐมนตรีจากบัญชีที่พรรคการเมืองหรือสสเสนอ และปรับปรุงยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสวในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี ส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของ หก พรรคฝ่ายค้าน ยื่นแก้ไขรายมาตราจำนวน ห้า ร่าง เน้นเรื่องการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร ให้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเว้นหมวด หนึ่ง และหมวด สอง แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสวในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี และแก้ไขมาตรา แปดสิบสาม ให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งแบบสองใบ แทนระบบจัดสรรปันส่วนผสม ให้ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และยกเลิกอำนาจคสช.ทั้งนี้ประเด็นการตั้งสสรของพรรคเพื่อไทยเป็นที่น่าสนใจหลังมีการยืนยันว่ายังไม่บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการพิจารณาในครั้งนี้ ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภายืนยันว่าเคารพความเห็นของทุกคน ประธานทำตามข้อบังคับและกฎหมายโดยเคร่งครัด ส่วนญัตติดังกล่าวถือว่าตกไปหรือไม่ยังไม่มีการวินิจฉัยในเรื่องนี้
เคารพความเห็นทุกคนเนี่ยครับแต่ว่าประธานก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับและกฎหมายโดยเคร่งครัดว่าอะไรที่บรรจุได้อะไรไม่บรรจุไม่ได้ไม่มีปัญหาหรอกวิธีปฏิบัติของสภาก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะมีกรองกรณีใดที่ก็ต้องการความมั่นใจมากขึ้นก็จะประชุมกรรมการประสานงานทั้งหมดรับกฎหมายของสภาทั้งหมดจะมาประชุมกันแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วมันมีระบบประธานจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอก
สำหรับการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่หนึ่งที่กำหนดไว้วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ กำหนดกรอบการพิจารณาไม่เกิน สอง วัน จัดสรรเวลาอภิปรายทั้งรัฐบาล ฝ่ายค้านและวุฒิสภาฝ่ายละ หก ชั่วโมง ก่อนลงมติว่าจะรับหลักการหรือไม่ วาสนาตระเกตรายงาน